ทุกคนเรามาถึงแล้ว แต่เราจำเวลาผิด <laughs> กลับมาตอนบ่าย3:10เรามาไม่ทันรอบตัวเองทุกคน นึกว่าจองรอบบ่าย3แต่จริงๆ จองรอบบ่ายโมงครึ่งโคตรเศร้าอ่ะ รู้สึกแย่มาก เสียใจอ่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราเข้าใจผิด
Snowmobile ปะล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ snowmobile สวัสดีจากไอซ์แลนด์ครับ เมื่อคืนหลับแต่ก่อนจะหลับเห็นแสงเหนือแล้วจ้า ประเด็นคืออะไรปะคือรีบกันมาก เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะหายไป ก็เลยไม่ได้หยิบกล้องมาถ่ายวิดีโอเลย แล้วคือถ่ายคลิปมันถ่ายไม่ค่อยติด คือมัวแต่ถ่ายภาพนิ่งกันแล้วมันหนาวมาก ก็เลยไม่ได้ถ่าย vlog ตอนที่แสงเหนือมา แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดูว่าเมื่อคืนตอนที่แสงเหนือมา แล้วก็เจอเป็นครั้งแรกเป็นยังไง อย่างนี้ถามว่าทำไมเมื่อคืนถึงเห็นแสงเหนือ คือเมื่อวานเนี่ยเราดูในแอปกันนะ คือเข้าไปกดดูในแอปตลอดว่ามันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏเมื่อวานเนี่ยมันมากที่สุดตั้งแต่ที่เรามาที่ไอซ์แลนด์เลยนะ มันแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แล้วพอหลังจากพระอาทิตย์ตกปรากฏมันขึ้นไปเป็นแบบ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกคน แล้วพอมืดปรากฏมันขึ้นไปเป็น 50 กว่า เราก็แบบเฮ้ยมันต้องมาแล้วล่ะ แล้วเมฆอ่ะปกคลุมอ่ะเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวที่ดูในแอปอะแล้วอะไรรู้ป่ะ อาบน้ำเสร็จคนอื่นในทริปก็คือหลับกันหมดละอีนี่จ้ะอีนี่กดเข้าไปในแอปอีกรอบนึง แล้วก็ลองกดดูแบบคนที่เขาแชร์สดๆอะแชร์ moment แบบณเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏมีคนนึงเขาโพสต์รูปตอนแบบ 20 นาทีก่อน ซึ่ง location เขาคือจุดนี้จุดที่เราอยู่ ตอนแรกอะไม่เชื่อ ก็คือปกติมันจะไปเด้งไปที่อื่นอะไรเงี้ยรอบๆเกาะไอซ์แลนด์ใช่ป่ะเราก็ไม่เชื่อเราก็แบบกด refresh refresh เฮ้ยมันที่นี่ว่ะก็เลยตัดสินใจวิ่งออกมาแล้วลองตามหาดูปรากฏน้องมอสก็ออกมาพี่แมนก็ออกมาเบนก็ออกมา ปรากฏเจอคนจีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้ คือคนที่ถ่ายลงในแอปนั่นแหละเขาก็แบบดีมากต้องขอบคุณเขามากเขาก็บอกว่าเขาก็พาไปตรงแบบจุดที่เขาถ่ายได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยได้รูปเหล่านี้มาจ้าได้เห็นแสงเหนือแล้วแต่ว่ามันเห็นด้วยตาเปล่าไม่มากนะคือมันไม่ค่อยเห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่าในกล้องคือเห็นแบบเห็นค่อนข้างชัดเลยอะไรเงี้ยก็เลยคาดว่าเดี๋ยววันอื่นในทริปนี้น่าจะได้เห็นอีกหวังว่านะแต่ว่าคือถ้าดูจากพยากรณ์อากาศวันนี้เป็นวันสุดท้ายในทริปแล้วที่มีแดดวันอื่นคือพยากรณ์คือฝนทุกวันเท่ากับทั้งทริปเนี่ยถ้าเป็นไปตามนี้จริงคือมีแดดอยู่2วันคือเมื่อวานกับวันนี้งั้นก็หวังว่าเดี๋ยวคืนนี้ขอให้เห็นอีกสักคืนก็แล้วกันนะแสงเหนือจ้าช่วยมาหน่อยตอนนี้คือเรา 7:56 ครับโอ้โหหนาวมากอะ3องศาเมื่อกี้ ควันออกปากตอนนี้ไม่ออกแล้วกำลังจะไปกินอาหารเช้านะครับพอดีว่าโรงแรมนี้เนี่ยมีข้าวเช้าจองมาแล้วมีอาหารเช้าด้วยก็เลยลุกมากินอาหารเช้าก่อนก็กินได้ตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงนะครับเดี๋ยวไปดูอาหารเช้าที่โรงแรมนี้กันเห็นว่าโอเคอยู่ นี่คือลายอาหารเช้าที่โรงแรมแคทล่าเฮ้ยถือว่าแบบเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับอาหารเช้าของฝรั่งหรือแถวยุโรปโดยทั่วไปอะ เยอะนะเอาจริงปกติแล้วอาหารเช้าฝรั่งมันจะน้อยมากทุกคนแต่ที่นี่คือแน่นๆอยู่นะ เอามาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด ตอนเช้าปกติเราไม่ค่อยกินอะไรนะ ทุกคนก็บอกว่านี่เป็นขนมปังไอซ์แลนด์ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนนี้ขนมปังปกติโฮลวีตขนมปังขาว แล้วบอกนี่ขนมปังเดนมาร์กอะ Danish เติมพลังก่อนวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราไป 2 ที่ครับ 1 คือ Plane Wreck ซากเครื่องบิน กับ 2 คือ Snowmobile แค่นี้ทั้งวัน เดี๋ยวไปดูกัน ออกจากโรงแรมมาเราก็มาแวะ School Beans Cafe ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป Plane Wreck ก็คือร้านมันเป็นแบบอยู่บนรถอะเป็นร้านกาแฟบนรถ ชิลมาก แล้วดูวิว ทุกคนดูวิว เกิน เกิน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
กูไม่ทำแล้วคอนเทนต์ ทำหมด
แต่ดูชุดดิ เหมือนรู้อะว่าวันนี้จะมา
จะเป็นรถบัสแบบ บัส because of you I shine นะคะเพราะขุนทนอยู่ในรถไม้นะคะรถบัส
เวลาเปิดปิด ปิดทุกวันจันทร์อังคาร ห้ามหมาเข้า เมนูของที่นี่ทุกคน กาแฟ ช็อกโกแลต ชา มัทฉะ มาแล้วทุกคน hot chocolate ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก แล้วตอนนี้คือในเนี้ยก็ร้อนมาก อุดอู้มาก แดงเหลืองเลยวันนี้บูดาเปสต์ขอเขียวอีกคนนึง ไม่เขียวอะวันนี้ขาว
ตอนแรกน้องจะใส่เขียวมาอีตัวนั้นไง แต่ว่ามันใส่ถ่ายรูปเขาเมื่อคืนแล้วใช่ก็เลยกดซ้ำ
ใส่ไปแล้วเมื่อคืน เลยไม่ได้เป็นแดงเหลืองเขียวเลย
เออ
ร้อนมาก
สงสารฝรั่งอะหัวติด
เออจริง เนี่ยเขามีป้ายด้วยรู้ป่ะ If you are tall you will feel ever taller mind your head ให้ระวัง นี่คือแบบข้างในนะทุกคน แบบกินกาแฟบนรถบัส เออ มอสหาอะไรอยู่อ่ะ
คือน้องอาจจะซื้อ คือน้องจะทำเป็นแผ่นหมุดอะที่เอาไว้ปักเอาไว้แผ่นที่อะ
อ๋อ อันนี้น่ารักอะ
เนี่ยเนาะเอาอันนี้อันหนึ่งเป็นรถเขาเนาะ
เออ ตึงนี่ทุกคน
น่ารักเนาะ อีไมล์นะเนี่ยกบเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
ไมล์
มาถึงนี่ยังคิดถึงไม้อะคิดดูดิ
ใช่
โชว์ไม้ให้ดูหน่อย โชว์ไม้ให้ดูหน่อย
นี่ไมล์เป็นกบถือปืน
ร้อนมาก แต่ว่าดีมากเพราะว่ามันไม่หวาน แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ซึ่งประเด็นคือในรีวิวอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันขึ้นมาเป็นอันแรกเลยนะ
อันนี้จะ ซื้อเดี๋ยวขอไปเอา
hot chocolate โอเค
มาไปเอาบัตรอยู่
ทุกคนดูวิว ระหว่างทางที่เรากำลังไป Plane Wreck สองข้างทางคือสุด แล้วนู่น หิมะหิมะ น่าจะเป็นส่วนที่เราจะไป snowmobile กัน น่าจะนะ โห ดูทางดิ เลิศเกิน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ที่ต้องรอรถบัสแล้วนะ เพื่อจะไป Plane Wreck อันนี้เป็นจ่ายค่าที่จอดรถ เขาบอกว่ารถ 1 คันจอดไปเลย 750 ISK เนี่ย 5 people pay zone นี่แต่ว่าคือที่เราดูมาเนี่ยเขาบอกว่ารถบัสจะมาทุกๆ 15 นาทีนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เนี่ยมันเป็นที่จอดรถแบบเนี้ย แต่ว่ายังไม่มีรถบัสยังไม่มีอะไรมาเลยเงียบเงียบกริบให้ดูโดยรอบ แล้วรถบัสมันจะมาตรงไหน ตรงนี้แน่เลยตะลุยเข้าไปดำๆเนี่ยเราคิดว่านะ ทุกคนเจอแล้วนี่จุด The Plane Wreck Shuttle ไปกลับนี่ 3200 ISK นะ เที่ยวเดียว 2,000 ตอนนี้ 11:41 โอ้โห เที่ยงจ้า รอรอบเที่ยงครับ ประเด็นคือแม่นะ ประเด็นคือปวดฉี่ตอนนี้เราต้องรอถึงเที่ยงเลยเหรอ แล้วข้างในก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ห้องน้ำเนี่ย เห็นเพื่อนบอกไม่มีนะ อ่ะ งั้นไปรอก่อน บัสมาแล้วทุกคน รอบเที่ยงแต่ว่ามันมาแล้วอะ Go to Plane Wreck, so I have to pay now or okay, thank you. ขอบคุณครับ ทุกคนกำลังจะเที่ยง ออกแล้วจ้า ไปเลย เครื่องบินรอเราอยู่ มีคนเดินน่ะ ดูดิ ซึ่งเดินน่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ แต่ว่านั่งรถเข้าไปอ่ะ 10 นาทีถึง 15 นาที ถึงแล้วทุกคน นู่น โอ้ยโอ้ยถึงแล้วทุกคนนู่นซากเครื่องบินเห็นไหมเนี่ย ในกล้องเห็นหรือเปล่า ไกลๆนู่น ลงจากรถตรงนี้มา แล้วก็เดินไป ก็คนก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่านี่เหมือนเรามาเที่ยวหาดทรายดำ <laughs> ล่วงหน้าไปแล้วเลย เพราะว่าตรงนี้ก็สีดำทุกคนมันดูเล็กกว่าในรูปนะ เอาจริงๆ โดยรอบมันมีแค่เนี้ยแต่ว่าเราดู reference ในการถ่ายรูปมาแล้วนะ คนอื่นให้คนอื่นถ่ายให้ แต่คุณมอนมาจุกเท่มาก สามารถดูแลตัวเองได้ นี่เป็นไง <laughs> มีขาตั้งกล้องส่วนตัว เลิศ ทุกคนนี่ดูข้างในดิ มันเป็นอย่างนี้เลยนะ มันเป็นโพรงนะ ดูดิ คือตอนแรกอ่ะ เราจะขึ้นไปยืนบนหลังคา แต่พอมาเห็นข้างในมันผุแบบเนี้ย ไม่ได้ว่ะ มันเสี่ยงเกิน แล้วคนก่อนหน้านี้เขายืนข้างบนกันได้ยังไงก็ไม่รู้ เรียบร้อยกับ Plane Wreck เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกินอีกแล้ว แล้วก็จอง snowmobile ไว้บ่าย 3 โมง อาจจะต้องไปก่อนเพราะว่าต้องไปแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยนะ ทุกคนแล้วคือแถวเนี้ยมันไม่มีอะไรกินเลยมันหาร้านอาหารยากมาก ซึ่งตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว เราก็เลยต้องกลับมากินที่เฟรย่าคาเฟ่ร้านเมื่อวานอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งเรารีวิวไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่พูดอะไรก็แล้วกัน แต่ก็กลับมากินอีกรอบมันไม่มีอะไรกินอ่ะ แต่ที่นี่ก็โอเคนะ แบบพนักงาน nice มาก nice แบบ nice สุดๆ ก็โอเคที่จะกินอีกรอบครับวันนี้มารอบ 2 ก็เลยสั่งเมนูอื่นบ้าง อันนี้เป็น rib lamb soup of the day เป็นแครอทกับ ginger อะไรนะขิง ส่วนอันนี้เมนูที่เราสั่งเมื่อวาน มอส happy มอสสั่งเพิ่ม
เลิศ
มาแล้ว oh my god
Pleasure and one more duck breast.
Duck breast 2ไปเลยเป็นไงอกเป็ด
เลิศ
วันนี้เลยสั่งอย่างอื่นที่ไม่เหมือนเมื่อวานบ้าง
อันน่ะ เนี่ย
มาลองดู ทุกคนเรามาถึงแล้ว แต่เราจำเวลาผิด <laughs> เราเลยจะมาพูดคุยกับเขาหน่อย กลับมาตอนบ่าย3:10คือตอนนี้ไม่มีคนอยู่ มาก่อนอย่างน้อย 30 นาที ก่อนถึงเวลา ก็คือเรามาไม่ทันรอบตัวเองทุกคน เพราะว่าคือนี่เป็นคนจองแล้วก็จำเวลาผิด นึกว่าจองรอบบ่าย3แต่จริงๆ จองรอบบ่ายโมงครึ่งโคตรเศร้าอ่ะ รู้สึกแย่มาก เสียใจอ่ะ โอ้ยหงุดหงิดตัวเองทำไมถึงจำเวลาผิด เดี๋ยวขอหาทางติดต่อก่อนนะ คนคือเมื่อกี้ลองอ่านป้ายละเอียดละเอียดใช่ปะเขาบอกว่าสามารถ reschedule ก็คือย้ายวันหรือย้ายรอบได้คือเขาแบบน่ารักมาก เราก็เลยลองโทรไปตามเบอร์ที่แปะอยู่ตรงนี้ ปรากฏเขาไม่ได้รับแต่เขาโทรกลับมา พอเขาโทรกลับมา เราก็เลยถามว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ปรากฏเขาบอกว่าเลื่อนหรือเปลี่ยนได้เป็นแบบวันอื่นก็ได้อะไรเงี้ย แต่วันนี้มีอีกรอบหนึ่งคือ4โมงเย็นแต่รอบ4โมงเย็นเนี่ยมันเหลือชั่วโมงเดียว คือรอบที่เราจองอ่ะมันคือประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งแหละ แต่ว่าพอรอบ4โมงอ่ะมันจะเหลือแค่ชั่วโมงเดียวคือ4โมงถึง5โมงประมาณเนี้ยที่เขาบอกมาเขาก็เลยถามว่าแบบเรายินดีที่จะเปลี่ยนให้เหลือแบบชั่วโมงเดียวไหมหรือว่าเราจะย้ายวันอะไรเงี้ยทีเนี้ยทุกคนในทริปก็เลยแบบเอาวันนี้แหละ4โมงเย็นเพราะว่าวันอื่นอ่ะฝนมันตกดูจากพยากรณ์อากาศ ก็เลยในเมื่อวันนี้ฟ้าใสอ่ะชั่วโมงเดียวก็ชั่วโมงเดียวเธอทุกคนเรารู้สึกผิดที่เราทำให้ทุกคนต้องผิดแผนเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรผิดแผนอ่ะแล้วแบบจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะว่าแบบจองไว้บ่ายโมงครึ่งอ่ะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนชุดใส่ชุดเขานะ แล้วก็รองเท้าหมวกเพื่อความปลอดภัยถุงมือ แล้วก็เดินออกประตูนี้เพื่อไปขับ snowmobile มาแปลงร่างแล้วทุกคน ตึง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราเข้าใจผิด
Snowmobile ปะล่ะ
ไม่ใช่ snowmobile แต่เป็น buggy เราจะขับรถ buggy ลุยแบบลุยธรรมชาติ ทุกคนมันไม่มีหิมะตอนนี้ อุ้ยเหมือนหัวล้านอะเหมือนหัวล้าน
Okay. Okay. You have pressure from the glass. This one goes up and down. Okay. And this one for the sun. Close is there. Thank you.
อุ้ยถุงมือ ขอถุงมือหน่อย ตลกอะ ทุกคนเป็นพนักงานดับเพลิงไหมตอนเนี้ยไป
สีของมอสซีดมาก
<laughs>
Come and assist you, okay?
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
So with that being said,
หยุดรถแล้ว ยกมือ
has anyone... So the key, you flip it on, and it's on. Same goes with turning it off.
ไปไปไป ไป
เหมือนอยู่บนดาวอังคารตอนเนี้ย และตอนนี้ขับมาได้สักระยะ เราก็กลับมาที่
This is called the C-112.
ตึง
It's the big brother of the DC-3.
ทุกคน Black Sand Beach ทะเลทราย เอ้ย ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ดูทุกคน โอ้โห ทะเล แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Black Sand Beach ทุกคน
Come here in front for my presentation. Well, welcome to the Black Sand Beach.
ทุกคนหาดทรายดำ นี่ที่นิว เป็นอย่างงี้ ดูดิ เป็นอย่างงี้ทุกคน เกิดจากภูเขาไฟสองลูกนะ เริ่มเล่นแล้วตอนนี้ เอ๊ะ เข้าเล็บ และตอนนี้เรากำลังเดินเหยียบย่ำไปที่ชายหาดดำด้วยชุดนักดับเพลิง เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่างทุกทวีปเลยนะ แบบแอฟริกาใต้ ยุโรป เอเชีย อะไรอย่างเงี้ย นี่ดูทุกคนที่เราเหยียบน้ำขึ้นมาถึงตรงเนี้ย นี่เห็นรอยน้ำปะ แต่เขาบอกจริงๆหาดทรายจริงๆมันอยู่ลึกเข้าไปนะ หาดทรายเก่า เมื่อกี้ที่ฟังกันนะ ฟ้าดีมากวันนี้ เลิศ ยังไง โอเค
Yeah,
Thank you so much.
of course, of course.
กูงงมาก
ยังไงอะมอส มันมีอะไรปะเนี่ย
คือเขาเป็นวิทยากรเราก็ต้องไปถ่ายรูปกับเขาเพื่อเตือนใจ
แค่นั้นเหรอ
ไม่จอดไง แต่พามาเฉย
เสร็จแล้วกลับมาแล้ว
ๆอ๋อแบนแบนแบน
ชั่วโมงกว่าไปเพลนเร็กอีกรอบ
เรียบร้อยเป็นไงบ้างเต็ม
แล้วก็หาดทรายดำงั้นเอาคอนเทนต์นี้ไปเลยแล้วกัน
เลิศมากอะไรนะฮะ
<laughs> ไหนๆก็พูดแล้ว
คือน้องว่าถ้าสมมติว่าแบบได้ขับมันต้องมันมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยอ่ะมันเลิศเนาะครับบนซ้ายอ่ะ
ใช่ เออมันแบบมันจะมาแลกเกาะอย่าง
เป็น black sand sand black นะครับ ถ่ายตรงนี้เลยไหม
เสร็จจากอะไร
Snowmobile
เสร็จจาก buggy แล้วครับตอนนี้กำลังจะไปเช็คอินที่ Hotel Vik เราจะนอนที่นี่ 2 คืนด้วยกัน สรุปไม่ได้เล่นนะจ๊ะ snowmobile เป็น buggy เพราะว่ามันยังหนาวไม่พอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนและก่อนเข้าโรงแรมเราก็มาแวะ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันนี่มีอะไรที่ไม่ใช่ขนมปังกินแล้วจ้า
โชคดีมาก
มีข้าว และมีผับอยู่ข้างๆด้วย
ไหน
<laughs> ก็เลยต้องกินซะหน่อยไหน
อยู่ผับไปแล้ว
ดูดีมากคล้ายๆผัดซีอิ๊วบ้านเรา
ชิมดิ
อืมแต่อร่อย เนอะ
ดีไหม
ดีกว่าขนมปังอาหารจีนโอเคแล้วมีความสไปซี่พอใจแล้ว
พรุ่งนี้เจอกูอีกรอบแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ไงนี่
เร็วๆเปิดเปิดใครมีกุญแจอยู่ไหน
ถึงแล้วถึงแล้ว
เปิดกุญแจ
อุ้ยขนลุกอะทุกคนขนลุก
ยังไม่ต้องกดถ่ายก็เห็น
โอ้ทุกคนเขากินน้ำเป็นวงเลยนี่ เฮ้ย อย่าทำอะไรเขานะ